ครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับแล้ววันนี้เรากลับมาอยู่กับเกมอะไรฮะ
Ultimate
เอาไว้เอาไว้สวัสดีครับวันนี้เรามาอยู่กันกับเกมอะไรครับ
Ultimate Chicken Horse
อ่ะ อ้าวบทผมอ่ะ
ไม่แบ่งคนอื่นอะไรเนี่ยแบ่งคนอื่น
โอ้พี่ไม่แบ่ง
อะไร
ดิ
ผมเลยอ่ะพี่
เนี่ยเรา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 ไม่
เอาใหม่เอาใหม่
เอาเอาเหมือนเดิมเหรอ
ได้อ่านอะไรกรุ๊ป
ครับวันนี้เรากลับมาอยู่กับเกม
Ultimate
ชิคเก้น
ฮอส
เย้
เอ
เอ
๊ไป
เหี้ยเหมือนเดิมเลย
ไปกันเถอะ
เกลียดอะ
กวนสัตว์กวนสัตว์ตัวป่วน
วันนี้เรากลับมาอยู่อีกแล้วนะครับใครที่ยังไม่ได้ดูตอนที่แล้วนะครับก็กลับไปดูได้นะครับ
หยับ
ครั้งที่แล้วก็ใครแพ้ก็น่าจะรู้นะฮะ <laughs> วันนี้เราจะมาล้างแค้นนะฮะหรือ
ใครวะ
อ่า
ว่า
ล้าง
มาดวลกันใหม่ว่าใครจะคือผู้ชนะที่แท้จริงก็เอาง่ายๆคือไปเล่นดีกว่า
ล้างตา เออ
สำหรับบทลงโทษในครั้งนี้คืออะไรฮะ
เออลืมบทลงโทษได้อย่างไร
เอ้ย
อุ๊ยลุย
เรา
โอ้ยถ้าไม่ใช่
มา
บทลงโทษคืออะไรนะ
เกมแห่งความมืดมันก็
สำหรับวันนี้เดี๋ยวก่อนสำหรับวันนี้นะครับบทลงโทษเราเป็นบทลงโทษที่สุดพิเศษนะครับแล้วก็มีความเชื่อมโยงกับบทลงโทษครั้งที่แล้วด้วย
ใช่
โอ้ my god โอ้ my god
ใช่ครับบทลงโทษวันนี้คนที่แพ้ต้องโดนอะไรฮะ
เอ่อ ต้องไปตามเก็บโปรตีนในเกมเกม โปรตีน นั่นแหละครับผม
เกมนั้นมีชื่อว่า
เอ่อ ลืมชื่อไปแล้วครับ
เอา
เอาว่าอุบไว้ก่อน
อ่าเอาไว้ก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ่า
อุบไว้ก่อน อุบไว้ก่อน
เดี๋ยวเล่นเดี๋ยวก็รู้เองนะ
เออ
เออเกมอะไรนะ
อืม
ไปดีกว่าเนี่ย
เกมอะไรนะเนาะ โอเคป่ะเราไปเล่นกันดีกว่านะฮะ
โอเคครับผม
ไปมือไวใจถึง
เดี๋ยวฟาร์ม
อันนี้เราเปลี่ยนโหมดด้วยเฮ้ยโหมดนี้มันไม่ค่อยไกลนะอุ้ยกูลืมเลือกอ้าว
อ้าว
เฮ้ย เลือกดีๆนะ
<laughs>
สองอันน่ะ <chuckles>
เอ อ
เฮ้ยโหมดนี้ใกล้มากเลยอ่ะ
เฮ้ยหมดนี้มันใกล้กว่าอันที่แล้วนะเนี่ย ฉะนั้นผมจะ นี่เนี่ย
ใครจะเป็นไปได้วะ
มันง่ายไปยังไงมันก็ไม่ผ่านอยู่แล้ว
เออถ้ามันง่ายไปมันไม่ได้แต้มเลยแล้วพี่ไปวางอะไรบนนั้นนะ
ใช่ มันไม่ผ่าน
เอาดี
โอ้โห เอาดิ
เฮ้ยพูดไม่ได้นะ
เอา
เอาดิเอาดิ
เฮ้ย
เอาดิเอา
อุ๊ย
เฮ้ย
ดิ เอาดิอ่ะอ่ะอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อ่ะอ่ะอ่ะ Oh my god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 
เอาว่ะบอน เรามา เรามาว่ะ
ว่าข้างล่างตายแน่เลยว่ะ
เรามาว่ะ
โอ้ อ่ะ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 เดี๋ยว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 ไก่บินไม่ได้แล้วโอเค
<chuckles> แตก มาทุกคนรออยู่
เฮ้ย
คนเต้นรออยู่
ฮ่า
เยี่ยม
ไอ้โหมดนี้มันใกล้อ่ะ
too easy no point
แล้วทำไมเราไม่เล่นโหมดนี้
ง่ายไปว่ะ
มันง่ายไปเหรอเมื่อ
ตั้งแต่แรกวะ
งั้นเรา
กี้เนี่ย
งั้นเราทำให้มันยากสัก
อ้าวทำไมไม่ได้
เฮ้ยอืม
ที
ทำไมไม่ได้ point วะ
มันมันง่ายไปพี่มันเลยไม่ได้ point เฮ้ยพี่ดอกไม้
ง่ายไป
เหรอ
ดอกไม้พี่พี่เล่นดอกไม้พี่เป็นเชื่อผม
โหนี่
ดอกไม้แม่ง <chuckles> ต้องต่อยวะ
<laughs> เฮ้ยพี่รู้ได้ไงอ่ะ
เออ
ดอกไม้เหรอ
พี่ไปเล่นมาก่อนนะ
พี่เห็นมัน
ฮะ
พี่เห็นมันทำท่าต่อยเมื่อกี้ไง
เออมึงไม่เห็นเหรอไก่มึงอย่าบังดิมึงดูมึงดูมึงดูอ่ะ
เอาดิวางดิ เออ กูรอมึงวางอยู่
<laughs>
<chuckles>
เอาดิเอาดิเอาดิ
เอาดิ เอาดิ
อันนี้ ขึ้นมาดิเคิร์ฟ
อันนี้เลยลอย ลอยขึ้นไปเลย เออ <chuckles>
ได้พี่
<laughs> ฉันจะพาเธอลอย
ลอยไปเลย <laughs>
บินฉันจะบินบิน นั่น <gasps> อะไรนะ
<laughs>
เฮ้ยเอ๊ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยต่อย
เฮ้ย
โอ้
อุ๊ย
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้
เฮ้ย มีคนผ่าน
เฮ้ย
เอ๊
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย ทุกคน
ะ
เออเกือบ
เฮ้ยเฮ้ยดอกไม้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 
เออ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 
ทุกคนดู Temmie เป็นตัวอย่าง
เออดูผมเป็นตัวอย่าง
ไปไหนกูไปไหนกูหาย
เออ
ดอกไม้
เออ
เฮ้ย
อะ
เฮ้ย
เออเออ
เฮ้ย
มามา
รอรอก่อนจังหวะ
เออยังได้อยู่
ว่ามันไม่ได้แต้มแน่เลยว่ะพี่มันไม่มีคนตายมันง่ายไป
ง่ายจัด
นี่
เอ้ยคนเรามีการพัฒนาไง
โอ้ too easy no point
เฮ้ยไม่ได้ว่ะทุกคนผ่าน
เฮ้ยกูว่ามันยากนะแต่ว่าพวกเราเก่งว่ะ
เอ้ยเอ้ยอันนี้
เอา
เฮ้ย
เฮ้ย ไม่ได้หรอกพี่ อันนี้มันของผม
น้ำผึ้งน้ำผึ้ง
เอาดิ
กูอยู่ไหนวะ
อืม
<laughs>
เอาดิ แล้วนั่นอะไรล่ะน่ะนะฮะ
โอ้โห
จะผ่านยังไงก่อนดีกว่า
เฮ้ยมาจู
อุ้ย
มาจูมา
ไม่ตายเหรอ
จูมาจ
เฮ้ยู
เออ
เฮ้ยชายชุดหนัง
เฮ้ยเฮ้ยชายชุดหนังเขาเอาจริงว่ะ
เฮ้ยอ่า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาว่ะเอา
เขาเอ้ยเอ้ยโดนต่อยอ่ะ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 
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
แก้ตัวแก้ตัวแป๊บ
โดนของใครตายเฮ้ย
เออเฮ้ยว่าจะอ่า สวัสดีพี่ม่อน
เอาแล้วชิบหายแล้วกูคิดแป๊บนะ
สวัสดีครับ
ไป
ยังไม่ทันไปไหนเลย
มีไปนะ
เอ
เออโดนต่อย
เออ
อ
เอ้ย
ซัดหน้าหงายไปดิ
กูว่ายากว่ะ
ดอกไม้ เอ็ม วี พี ว่ะ
เฮ้ยมันมันสั้นแต่มันยากนะเว้ยเฮ้ย
เออ
เดี๋ยวเรา
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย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 
ทำทำมันยากไง
เฮ้ย
กูแต่กู
ขอเบอร์แล้วกัน
เอ๊ะอันนี้อะไร
อะไรอะที่ไฟเขียวเหรอ
มันเหมือนจะมีไฟแดงไฟเขียวไม่รู้เหมือนกันคืออะไรฮะ
ตรงนี้โคตรเหี้ยอะไรกูวางเนี่ย เหี้ยจัดทำผ่านทำผ่านติดไฟแดง
ตรงนี้แล้วกัน
คือแค่นี้มันก็ไปไม่ได้แล้วเว้ยมึงดูเส้นชัยแล้วน่ะ
ใช่พี่เราคุมเส้นชัยไปเลยเราจะผ่านยังไงดีวะ
เอาไม่กันเราจะเล่นกัน
พี่พี่เบนทำอะไรอ่ะ
โอ้ไม่ใช่ของกูมวยกูมวยกูไม่ใช่อันนั้น
ระเบิดอะไรอะ เอาละใครจะไปผู้กล้าทดทดสอบกับดักที่เราสร้างมาใหม่ด้วยกัน
เอ๊
อันแรกไปก็ได้
ขอแดบก่อนขอแดบก่อน
อ่ะ เอือ
ว้า
เอือ
เฮ้ยเฮ้ยมันบังไว้อยู่มันบังไว้อยู่
อ่ะ
เฮ้ย Temmie Temmie
มันบังไว้อยู่
ไปหนีไปทุกคนทุกคนต้องผ่านไป
ช่วยเราแล้วไปทุกคน
เออ
ให้ได้
ไปพึ่ง
พึ่ง
โอ้
พึ่ง
พึ่ง
ยพึ่ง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 
พึ่ง
พึ่ง
พึ่งพึ่ง
เออเออ
พึ่ง
พึ่งมาพึ่งพึ่งทุกคน
เออ
ไอ้เหี้ยไปแล้ว
พึ่งอ่ะ
อ่ะ
ดูไก่ดิ
อ่ะ อ่ะ อ่ะ
แดบก่อนแดบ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 
ไปรีบๆไปพี่ผมขี้เกียจทำเสียงเอฟเฟกต์อะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไม่ตายกี่รอบแล้ว อุ้ย
อ่ะ
อ้าว
โดนปั่นดิ
ตัวแตกทุกคน
โหดร้ายจัดจัด
ใครได้ใครเข้าคนแรกกูว่าชนะแล้วแหละ
วันนี้ต้องจบแล้วอะต้อง
เอามาดิ
เออเคลียร์หน่อยทำเส้นชัยให้มันผ่านได้จริงหน่อย
เออ ตุ้ม
เออ
เฮ้ย
เออเดี๋ยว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 
ไม่ได้
คนรอ
เฮ้ยอุตส่าห์ทำทางผ่านให้ ทำอะไรกันเนี่ย
คนรอตามที่เส้นชัย
เฮ้ย คือมันเลี้ยวได้ด้วยเหรอ
ตรงนี้กันมีลุ้นมีลุ้นอยู่
โอ้โหพระเจ้า
โอ้โห
ไอ้เบสมันผ่านไม่ได้
ใช่ไงวะเนี่ย
เอาดิ
เฮ้ยลื่นลื่น
อ่ะ อ่ะ
อีกแล้ว
อ่ะ
ไข่ตัวเดิม
โดนกับดักตัวเองบ่อย
เฮ้ย
ลื่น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 
มากเลยนะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
พึ่งอีกแล้ว
พึ่งมาแล้วค่ะอ้า
เออเรียบร้อย
อ้า
อ่ะ อ่ะ
เดี๋ยวเราเดี๋ยวเรา
คุณล็อก
อ่ะ
เล่าว่าพี่ เดี๋ยว
โอ้
ขอเหยียบขึ้นไปหน่อยนะ
โอ้ย
แตกโอ้ ตาย
ไอ้เหี้ยลอยหายไปเลย
หน้าหักไปดิ
มามาเดี๋ยวผมมาวินนะ
เฮ้ย
ชะตา
อุ้ยเออ
ปึ๊ก
กรรมอุ้ยเอือ
เรียบร้อย
เฮ้ยโอ้โห
ตายแล้วลอย
ตายคาแล้วล่ะ
ลอยด้วยนะ
แต่ละคนสภาพศพไม่สวยเลย
พี่ผมว่าเราต้องจัดระเบียบใหม่ผมว่าเราต้อง
อุ้ยยากจริง อุ้ยระเบิดระเบิดระเบิด
เออ เอาระเบิดแล้วต้องเคลียร์หน่อยแล้วว่ะมันมันไม่ไหวแล้วว่ะ
ผมว่าเราต้องจัดระเบียบใหม่ไปพี่ พี่เบนสักอันหนึ่ง
อันเนี้ย กูเลือกไม่ได้
เออ บึ้มแม่งเลย
อุ้ย นิวโตเคลียโต
นิวตัว what that Japanese เดี๋ยวพี่เบนพี่อ๋อ
โอ้ชิ แดมบอย
อุ้ยดอกไม้
อ่า
ไม่นะน้องดอกไม้
ไป
เออดอกไม้เอ็
มึงจะไปยังไงกัน
ม วี พี กันเหรออ้าว
เราเราเราต้องใช้วิชา
ไปก่อนได้เปรียบไปก่อนได้เปรียบไปก่อนได้เปรียบ
เออเกือบ
ไอ้ไอ้ไอ้ไม่ใช่วันนี้ไม่ใช่วันนี้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อุ้ยอุ้ย
ไม่ใช่วันนี้
เฮ้ยเบ็ดไปแล้วเบ็ดไปแล้ว
อุ้ยอุ้ย
ไปไป
ฮะ ฮะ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 
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ฮะ ฮะ
เอาว่ะเอาว่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย้เฮ้ย
เอ
เฮ้ย
ย
เฮ้ย ไม่มีใครตายแน่นอนกูไม่ได้
เฮ้ย
ไม่ได้แต้ม
แต้ม
ผมว่าไม่ได้แต้ม ง่ายไป
เฮ้ย
พอทีจะง่ายก็ง่ายเกิน
เห็นไหมมึงทำลายทุกอย่างอ่ะน้องดอกไม้อ่ะ
เฮ้ยนั่นนั่น
อุ้ย
วุฒแบล็คโฮ
นั่น โอ้ไม่ทันโถ่เอ้ย ไม่ทันนะ
อะไรบ้าอะไรบ้า
เดี๋ยวเดี๋ยวกูอยากกูอยากให้มันมีโอกาสผ่านบ้างอ่ะไอ้เหี้ยมันผ่านไม่ได้
พี่เบน อะไรเนี่ย นี่อะไร
ไม่ต้องเข้าวันนี้
อะไร
เฮ้ยเส้นชัยมันไปทำอะไรให้พวกอึงวะ
เอาดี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 
ตรงนี้มัน มีข้างหมดแต่ตรงเนี้ย
เกมนี้ต้องเป็นเกมที่ยาวนาน
อ่ะเอาไป
โอ้โห กูกูขอคิดก่อนนะ กูขอคิดก่อนนะกูขอคิดก่อนนะ
เอาเฮ้ยเฮ้ย
อุ้ยอุ้ย
เฮ้ย what
ฮ่าฮ่าหลบได้ฉันหลบอยู่คนเดียว
อุ้ยมันรู้อ่ะ
เรื่องนี้ ทุกอย่างเป็นไปตามการคาดเดาของเทมมี่เหรอเนี่ย
ก็ไปไม่ได้หรอกเพมมึงเชื่อดิ
อืมแล้วแต่ฉันจะไปยังไงดีเนี่ย
โอ้ยเชี่ย triple kill
จังหวะ จังหวะแม่ง เฮ้ยเฮ้ย Temmie ไปแล้วอุ้ยเอาว่ะ
เฮ้ย เอาดิ
หนึ่งในใต้ล่าแต่แต่เฮ้ย
โดด เอ้ยเอ้ย
เฮ้ย
เอ้ยมันดูดเอ้ย
เฮ้ยดูเฮ้ยดูไม่สำเร็จ
เอ้ยเอาว่ะ
ไอ้ใจใจใจไอ้อย่าอย่า
เออ
ไม่
เออ
ดูดไป
ไม่
ดูดไป
ดูดดูด
ดูดไป นายต้องปล่อยมือแล้วแหละ ปล่อยมือแล้ว
เข้ามา
ไม่
เข้ามา
จะปล่อยกู ปล่อยกู
เข้ามาเข้ามาฉันพร้อมดูดแก
ไอ้
ปล่อยมือเถอะแล้วนายอ่ะไม่สบาย
เมื่อยละ
อ้า
กูบอกแล้ว
ตรงนี้แม่งอันตรายเกินอ่ะโอเค
เฮ้ยเฮ้ยจุ๊บปุ๊บปุ๊บอะไร
มานี่เอามานี่
กี้คือประตูที่ไหนไปที่ไหนก็ได้เหรอวะคืออะไรวะ
พี่เบน
คือไม่ให้กูผ่านจริงๆอะ
พี่เบนพี่เป็น asshole มากเลยแล้วรู้ตัวหรือเปล่า
เมื่อเมื่อกูไปไม่ได้พวกมึงก็ต้องไปไม่ได้ เออเอาบล็อกไม้มากันนะ
เออให้มันมีโอกาสผ่านหน่อย
เฮ้ย
โอ้ยแต่ตะกราบ
ไม่ต้องกราบผม
ผมไม่พังนะ
แต่โอกาสผ่านดูไหนวะ เป็นไปไม่ได้นะเป็นไปได้อยู่นะ ว่าแต่ใครจะใครจะเป็นไปได้คนแรกดีเบ็ดไปแล้ว
เฮ้ย
แล้วไปไงต่อ
เฮ้ย
ไม่รู้อ่ะพี่
โอ้ยไอ้เหี้ยลืมดู
กูขึ้นไปไม่ได้แล้ววะกูต้องไปทางนี้แล้ววะ
โอ้ยมันลึกเกินมุมเดิมเลย
เฮ้ยเอ้ยเอ้ยชายชุดหนังชายชุดหนังชายชุด
เฮ้ย
เฮ้ยไม่
มันเป็นไปไม่ได้อะตรงเนี้ย
มันต้องออกไปข้างล่างล่างหรือเปล่า
เออนี่ไงนี่ไงเนี่ย
เฮ้ยไปแล้ว
นี่ไงไอ้มอนมาแล้วเชียร์แล้ว
เขาทำได้เขาทำได้เขาทำได้คนคนนี้เขาทำได้เขาทำเขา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 
อีกนิดเดียว อีกนิดเดียว
เขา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 
เข้าไม่ได้
เขาเขาเขา
โอกาสมันน้อยว่ะ
เขาเขา
โอกาสมัน
เขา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 
ตอนนี้เขาก็ยังไม่ยอมแพ้นะ
มีการกดปีเพื่อ give up ขึ้นมานะฮะอุ้ยพลาดเลย
เอาแล้วคนเดียวที่มีคะแนน
เฮ้ยอะไรวะเนี่ย อ้าว <laughs> มันคิดยากหน่อย
เลือกสักทีดิ
อันนี้อะไรวะเนี่ย
คือสวงสวิง
เฮ้ยอันนี้อาจจะเป็นทางช่วยเราไปเส้นชัยก็ได้นะ
อืม
พี่ถ้าผมเกิดอะไรขึ้น
คือคือไม่ต้องผ่านแล้ว
โอ้โหไอ้สัส
เชี่ยอะไรน่ะ
คือมันผ่านไม่ได้อีกแล้วล่ะไอ้เหี้ย
เฮ้ยกูวางไม่ได้กูวางไม่ได้
หาจุดหาจุด
เราเล่นไปทำไมวะเนี่ย
มันดู
กูขออยู่ตรงนี้แหละไอ้เหี้ยกูขอตายตรงนี้แล้วกัน
ถ้าเป็นคุมถ้าไปคุมอย่างนั้นแล้วมันจะเล่นยังไงวะเนี่ย turn สุดท้าย
โอ้โห
ระเบิดหน่อย
turn สุดท้าย
วินิวเคลียร์
นิวเคลียร์นิวเคลียร์
นิวตะเคลียร์
นิวเคลียร์อืมกูบึ้มตรงนี้แหละ จงหายไป
What the fuck boom
อะไรนะ พี่พี่มอนพี่มอนไม่ดีนะตรงนั้นอะ
ต้องมาเป๊ะว่ะ
เฮ้ยเฮ้ยไปก่อน ฮ่าฮ่าไอ้ก่อนฮ่าฮ่า
จะไม่ใช่วันนี้
yes
เฮ้ยเป็นผ่านได้แล้ว Temmie
อ้า
ตายให้หมด
ไม่นะบทลงโทษ
หมด ฉันคำนวณมาดีแล้วนะ
ไม่นะบทลงโทษ
อึ๊บนี่ รับเตือนด้วย Temmie แพ้
No.
โอเคครับมาถึงท้ายคลิปแล้วนะฮะเรามาสรุปอันดับกันนะครับว่าใครได้อันดับที่เท่าไหร่บ้างนะฮะ อันดับหนึ่งได้แก่ใครครับ
ผมม่อนครับผมก็เล่นเป็นแก่นั่นเอง
รอบนี้เขามาแก้แค้นว่ะรอบที่แล้วโดนบทลงโทษ
รู้แล้วมันเป็นยังไงบทลงโทษผมจะไม่มีวันโดนอีก
อันดับสองนะผม comeback มาเหมือนเดิมฮะ หนีตายได้
ใช้ comeback
อันดับสาม
ผมเองก่อน
และอันดับสุดท้ายเย้
เย้ ดีใจกับ Temmie ด้วยครับผม
คนที่โดนบทลงโทษนั่นคือ Temmie ฮะเชิญไปหาโปรตีนนะทุกคนโอเคครับใครชอบคลิปนี้อย่าลืมที่จะกดไลค์กดติดตามไปด้วยนะครับสำหรับบทลงโทษเดี๋ยวผมทิ้งไว้ใต้คลิปกันแล้วกันนะครับ ก็ไปดูกันได้นะครับ แล้วไว้ไว้เจอกันใหม่การแข่งขันครั้งหน้านะครับว่าพวกเราใครจะมาล้างแค้นหรือว่าใครจะเป็นผู้ที่โดนโดนบทลงโทษอีกเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ไป
อะไรวะ
โดน ง่ามดัก หนีมึงตายแน่